สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ใส่เสื้อเมีย
โอ้ยฮ้อนบ่ไหว
เป็นหยังคือบ่ไหวเลย
มันฮ้อน
ยายแตนยิ้มหวานแสดงว่ารวย โอ้ สวัสดีไอ้ใหญ่ ไม่ใช่ผู้จัดการใหญ่ มื้อนี้
นมเนาะ
มื้อนี้ไปจ่ายเงินเพิ่งมาแม่อ้าย ผมพาไปตลาดแต่ดึกๆ พุ้นมื้อนี้
เขาให้เงินแม่
ตอนเช้าครับ มื้อนี้แม่เฮ็ดหยังกินนี่
ตอนเช้าสิเฮ็ดผัดผัก
วันนี้แม่รัฐจะทำผัดผักนะครับ
ช่วงบ่ายจะเป็นขนมจีนน้ำยา
อ๋อ ช่วงบ่ายจะเป็นขนมจีนน้ำยา
ดึกๆ
ปลุกไปตลาดตั้งแต่ตี 3 พี่น้อง ได้ไปตี 5 คนละงึด ลุงเงยหัวขึ้นมาแล้วล้มลงอีก
เลี้ยงลูกๆ
มานั่งถ่าเป็นชั่วโมง ใจสิขาด
แม่แตน
ย่างหัวก็ย่างไปเลย ถ้าข้อยขับเป็น ข้อยไปอาดลาดก่อนเลย
มื้อเช้าแม่ ขับรถบ่เป็นซื่อๆ มื้อเช้าแม่แตนไปปลุกกัน มื้อเช้าแม่แตนไปเป็น ตี 3 แม่แตนกับแม่รัฐไปปลุกกัน ไปปลุกนัดให้นัดพาไปตลาดตั้งแต่ตี 3 นะครับ บัดที่ได้ไปตลาดตี 5 ครับ ตี 5 6 โมงพร้อมแล้วครับ โปรเตอร์ เข้ามา เข้าเฟรม เข้าเฟรม
ได้หยังไปใส่บาตร เว้าก็บ่รู้เรื่องดอก มื้อเช้าก็ได้ ลาวบ่ใส่หูมา ผู้หนึ่งเว้าความหนึ่ง ผู้หนึ่งเว้าความหนึ่ง
คือบ่ทอดไข่เนาะ
นี่ครับ อยู่กับบ่าวนนท์ บ่าวนนท์
น้ำมันบ่มี
ไข่ก็บ่มีน้ำมัน ต้ม
บ่าวนนท์ สวัสดีพี่น้องแน่นี่ สวัสดีพี่น้อง 300 คน
สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง ขอโทษหลายๆ บ่ได้ใส่เสื้อ มันฮ้อน ใจสิขาด
ไปเบิ่งสวนกับยายบัดนี้ นี่ครับ มื้อเช้าไปจ่ายตลาดมา เช้าไปจ่ายตลาดมาแบบของเต็มท้ายรถเลย นี่ครับ มื้อเช้านี้ไปจ่ายตลาดมา ปลุกนัดไปตลาดตั้งแต่ตี 3 ครับ ฮอดตลาด 6 โมงเช้าครับ
สรุปว่าลุกจักโมงมื้อนี้
ลุกตี 5 ครับ ฮอดตลาด 6 โมงเช้าครับ พี่น้อง บ่ซั้นบ่สวยปานนี้เด้อครับ สู้ๆ ค่ะ แม่แตน แม่รัฐ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ อ๋อ นี่ตู้แช่เฮาแม่นบ่ โอ้ มันเย็นอยู่ตัวนี่
นี่ไง ผมเซ็ตแล้วผมก็เสียบเลยเนาะ โอ้ย ผมมีหยังแจเนี่ย เดี๋ยวเสียบเลย
ตอนนี้รอแม่แตน รอแม่แตนเอารถอยู่นะครับ สวัสดีพี่น้อง 500 คนนะครับ เดี๋ยวนี้แม่รัฐสวยขึ้นนะคะ ราศีที่จะปังๆ